มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพามาอีกแล้วครับ มากับบ่าวทีมครับ งานบ่าวทีมมาดีเพิ่นบ่
สวัสดีครับ
มากับบ่าวทีมครับนี่ มานี่มาพ้อเห็ดเผาะฝ้ายครับ เหมือนเดิมมาหาเก็บเห็ดเผาะฝ้ายครับ บ่าวทีมเพิ่นหยุดงานมา นั่นสวยๆ ครับ นั่นบ่าวทีมอีกดอกหนึ่งนั่น
ไหน
นั่น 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 สองดอกครับ
นี่
ดอกใหญ่ๆ เลยครับพู้นล่ะ ไปติดตามกับบ่าวทีมอีกครับ ขาวๆ เลยบ่าวทีม
โอ้ย
ว้าย ขาวจั๊วะ อีกดอกหนึ่งครับ เฮ้ย ขาวๆ พู้นล่ะ อุ้ย จันซ่อน ดอกอ่อนๆ ขาวๆ เลยครับ พุทธได้เห็นสามสี่ดอกครับ นี่ดอกหนึ่งครับ บ่าวทีมแกะ แกะ แกะ นั่น งามๆ อีกแล้ว เอาละ เดี๋ยวจึงไปล้างเอา นี่ดอกหนึ่งครับ กับบ่าวทีมครับ นั่น งามๆ อีกแล้วครับ แกะ แกะ ลุ้น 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 บ่มีบ่ มีดอกเดียว ดอกเดียวครับ
อีกดอกหนึ่งมันเกิด
ดอกหนึ่งทันได้เกิดบ่ ดอกอ่อนๆ เลยครับ โอ้ย พี่น้องครับ หม่องนี้เป็นหมู่เลยครับ พู้นล่ะ ปาด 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 มีแต่ดอกงามๆ แกะเอา แกะ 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 มือจิบเอาเลย เออ งามๆ อีกแล้วครับ มีแต่ดอกสวยๆ ดอกอ่อนๆ เลยครับ
ห้าดอก
ห้าดอกบ่
แล้วก็ยืนนี่นำ
ใส่อยู่ใส่อีก จักดอก
นี่นะ สองดอก
อยู่นี่ โอ้ งามๆ อีกแล้ว นาน
นี่ดอกน้อย
ดอกน้อย
แล้วก็อยู่ขากล้องอีกดอกหนึ่ง
ใส่อีก เอ้า อยู่นี่อีก สวยงามมาก งาน ไปครับ ติดตามกับบ่าวทีมบ่าวไก่อีกครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง พี่อยู่นี่อีกครับนี่ สวยๆ เลยครับ ดอกใหญ่ๆ อีกแล้วครับ พูน อีกสองดอกบ่อยู่หั่น สามดอก
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สามดอก
สามดอก สี่ดอกๆ
สี่ดอก นี่ดอกใหญ่
โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เข้าท่า เข้าท่า หาเลาะเบิ่งอีกครับ นี่ครับ อยู่นี่ บ่าวทีมเห็นอีกแล้วครับ แกะ
อุ้ย อุ้ย แม่นอีหลี
คือบ่เอานิ้วจิ้มเอาโลด เก็บนิ้วบ่
แม่น
จิ้มเอา
หนึ่งดอก สองดอก
สองดอก สามดอก
สามดอก
นั่น มีแต่ดอกงามๆ มันมีอีกอยู่บ่ บ่มี สามดอกหม่องนี้ นั่นๆๆ
เอ้า แม่นอีหลี
สี่ดอก
สี่ดอก เบิดบาด
สี่ดอกครับ หม่องละสี่ดอกก็ไคอยู่เด้เนาะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับ
บักใหญ่เลย
อุ้ย ดอกใหญ่ๆ
ใหญ่เลย
ดูล่ะ แม่นอีกบ่นั่น บ่แม่นบ่ ของเก่าเขาบ่ ของเก่าเขาหาแล้วมันเกิดนำก้นครับ นี่ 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 นี่แม่นแท้นี่ หม่องนี่แม่นแท้ แม่นแท้ แม่นแท้ นั่น แม่นอีหลี นั่น
สามดอกไง
สามดอกบ่ อยู่พี้มีบ่ อยู่พี้บ่มี มีแต่เสื้อเก่า สามดอกใหญ่ๆ บ่
สามดอกใหญ่
ไป สวยงาม สวยงาม นี่ครับ อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่ง เออ จุ่มหนึ่งครับ จุ่มหนึ่ง จึ๊บ ก็จะแก่อยู่เนี่ยเบิ่งไฟ นี่อีกดอกหนึ่ง เออ บ่แก่นี่ยังอ่อนๆ อยู่ อุ้ย
โอ้
ขาด โธ่ บ่าวทีมไปมีดแทงครับ ขาดเลย
บ่เห็น บ่เห็น
นี่ครับ บ่เห็นฝ้ายเพิ่น ไหนจักอัน
นี่ ห้าดอก
นั่นนี่ห้าดอก ไป นี่ครับ มาเจออยู่นี่ หลายฝ้ายอยู่ครับอยู่นี่ แต่ว่าเขาลุ้นกันเบิ่งว่าจักดอก นับเบิ่งกันนะ หม่อมบุตร
หนึ่งดอก ใช่เหรอ
พุ่นดิ
สองดอก
เออ นับเบิ่ง นับเบิ่ง
สามดอก
สี่ดอก ดอกนี่คือใหญ่แต่สี่ดอกนี่
นี่ดอกนี่
หึ
ไหน
ยืน
อ้าว ลบสัน
ห้าดอก สี่ดอกบ่
ห้าดอกกับดอกสิเก็บ
บ่ พุ่น
ใส่นี่
มันดี นั่น เห็นจักดอก
หกดอก
หกดอก
ถิ่มลงตะกร้าแล้วอันหนึ่ง
ถิ่มลงกระต่าเลย นี่ครับ เห็นจักดอกล่ะ เออ ดอกงามๆ นี่อาจจะเป็นสองดอกเลยนี่ ตัวนี้อาจจะแม่นนี่ นี่ดินแตกๆ นี่อาจจะแม่น แม่นบ่ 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 โอ้ย แม่นอยู่แต่ว่าหันเน่า ได้สองดอกบ่
สองดอก
ได้สองดอก พุ่นครับ หลายดอกอยู่ครับนี่ นี่ พุ่น ใช่ล่ะ เออ เออ แม่น แม่น นี่แม่น นี่ นี่อีก อย่ากองไว้ อย่ากอง อย่ากอง กำไว้ กำไว้ เออ กำไว้ กำไว้ อย่ากอง หึ พุ่น งัดเอา งัดเอา บ่มี พี่ เออ นั่น มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกสวยๆ อีกแล้ว เออ อยู่นี่จักดอก
สองดอก
มาแม่นบ่ล่ะติดกันบ่
ติดกัน สองดอก
นี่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 ดอกนี่ดอกนุ่มๆนี่ เออ ใส่เบิ่ง
โอ้
ว้ายสวยๆอีกสองดอกครับ
แปดกับ
ขาวๆอ่อนๆเลยครับ ดอกแกงอยู่เนาะบ่ทิมเนาะ
ดอกไม้ครับ
พูดล่ะ งานคอยเก็บคอยเล่มครับเห็ดก็ออกดนนะครับมันก็จะเริ่มมีดอกเถาดอกนุ่มไปน้ำครับ มีดอกนึงครับ เกิดอยู่กลางเดินเลยครับ ดอก <coughs> อ่อนๆเลยครับ อุ้ยนี่ครับพี่น้อง พูดล่ะแตกพยูพญาเลยครับอะไรพยูพญาภาษานี้เนาะ ภาษาอีสานวรรณคำครับพี่น้องผม แบบหลายครับพูดล่ะจักดอก
สามดอก
สามดอกเอาใส่กระตา ใส่กระตาเลย
สี่ดอก
สี่ดอก
ห้า
ห้าดอก หกดอก
เจ็ดดอก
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 ได้เจ็ดดอกมองนี้ว้าย นี่ครับรายได้เก็บสะสมไปเลยครับ บ่ทีมเจ็บท้องครับบ่เป็นตะยูเพิ่นสิออกเมื่อก่อน เห็นครับ เพิ่นออกเมื่อก่อนเดี๋ยวบ่ไกลสิหาอยู่เดี๋ยวนี้สักก่อนจังสิปล่อยออกเมื่อครับ นี่ครับพี่น้องอยู่นี่ บ่าวทีมเจ็บท้องครับเพิ่นออกเมื่อก่อน นี่ครับนี่หลายดอกอยู่ครับนี่หลายฝ่ายอยู่ หนึ่ง สองครับ สาม สี่ ห้าอุ้ย จะดอกงามๆครับ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ป้าดโถ12แล้วบ้านนี่เบิด12ละ13 14 15 16 17 17 18 18แล้วครับ 19ป้าดอยู่นี่19ดอกครับพูดล่ะ สวยงามเลยครับ ครับเห็ดเผาะอยู่นี่หลายดอกอยู่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ สี่ดอกครับตรงนี้ สี่ดอก นี่มีสี่ดอกครับ แต่ที่ตามก็บอกกันอีกครับ นี่ครับผม อุ้ย ตรงนี้จักดอกตรงนี้สามดอก สี่ดอกครับ ตรงนี้สี่ดอกอุ้ยอยู่พี่อีกครับ พี่ครับพี่ เป็นไฟพี่อีกครับนี่ ได้ห้าดอกครับนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม ดอกใหญ่ๆโตๆเลย อยู่นี่อีกครับ นี่ เปิดใบตองไว้นี่ เอ้า ตัวนี้คือสิ แมงเจาะ แมงเจาะ ได้สามดอกครับ ตรงนี้ได้สามดอก ครับ นี่ อยู่นี่ครับ นี่ อยู่นี่หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกครับ อยู่พี้ห้าดอก หกดอกครับ เบิ่งนำกัน กับบ่าวไก่ครับ นี่ ดอกแรกครับ ดอกที่สองครับผม ดอกที่สาม สวยๆ ครับ ดอกสี่ ดอกที่ห้า นั่น หาเปิดเบิ่งนำจังซี่แล้วครับ มันก็จะเป็นฝ้ายอยู่ครับ ได้ห้าดอกครับผม ไปครับ นี่ครับ สองดอก นี่ สองดอกครับ ใส่กะต่าเลย นี่อีกครับ ฝ้ายใหญ่ๆ เลยครับนี่ พู้นล่ะ ปุ้ย ดอกใหญ่ๆ เต็มๆ เลยครับ พู้นล่ะ ดอกแบบใหญ่ครับ ปาดครับพี่น้อง พู้นล่ะ เป็นแตกๆ เลยครับ ปืด ปาด มีแต่ดอกใหญ่ๆ พู้นล่ะครับ ดอกใหญ่เลย อุ้ย โอ้ย เสียดาย มันดินมันแข็งครับ พี้ครับพี้ เดี๋ยวเอาใส่กะต่าก่อนครับ พี้ครับ พี้ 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 ดอกแบบใหญ่ครับ ดอกแบบใหญ่ ดอกแบบใหญ่ ดอกแบบใหญ่ครับ ใส่กะต่าก่อนครับ นี่ครับ นี่ พู้นล่ะ นี่ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกใหญ่ๆ สวยๆ สวยๆ เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อุ้ย เกือบไปเพิ่นครับ ฮอยงัวครับนี่ เป็นฮอยหม่องกล้องไว้นี่ ฮอยงัว เกือบงัวเหยียบเพิ่น เฮ้ย พี่น้องครับ พู้นล่ะ แบบหลาย จักได้จักดอกแล้วมันสิพอ 10 กว่าดอกแล้ววะจัก พู้นล่ะ ใส่กะต่าก่อนครับ พู้น ปืด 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 พี้ แฮงเว้าแฮงปืด ปาด ติโท ติทัง สรณัง คัจฉามิ สมาหลายแท้พู้นล่ะ ปาด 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 อุ้ย งามครับ อุ้ย งามๆ เลยครับ งามๆ เลย อุ้ย มีแต่ดอก สองกำ สามกำล่ะ อยู่นี่ ใส่กะต่ากันครับ ครับ อยู่นี่ นี่ครับ เอ้า เด็ดออกมา สองครับ สอง สาม สี่ สี่ดอกครับ ตรงนี้ เก็บสะสมไปเลยครับ นี่ครับ เป็นฝ้าย เป็นฝ้ายเลยครับ นี่ อุ้ย แตกเปาะเลย โอ้ย เสียดาย มันแกะยากครับ นี่ บ่าวไก่กับบ่มีแนวมาจิ้มครับ นี่ สี่ดอกผ่านไป ใส่กะต่าเลย นี่ครับ โอ้ย พู้นล่ะ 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 นี่ครับ พู้นล่ะ โอ้ย หลายครับ โอ้ย พี้ พี้ พี้อีกครับ นี่ ปาด พี้ เอ้ย งามๆ ครับ ใส่กะต่ากึ๊บ โอ้ย นี่ครับ แบบหลายเลยครับ พู้นล่ะ มีแต่ดินโผล่ขึ้นมา พู้นล่ะ เอิด ปาด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวอยู่ลึกครับ แปด เก้า 10 11 12 13 โอ้ย 13 ดอกครับ พู้นล่ะ โอ้ย 13 ดอก ดอกนี้บ่ได้ครับ ดอกนี้บ่ได้ ดอกนี้เหี่ยว 13 ดอกครับ ใหญ่ๆ เลย โอ้ย เต็มกำเลยครับ นี่ อยู่นี่เป็นฝ้ายอยู่ครับนี่ มาลุ้นเบิ่งว่าจะมีดอกบ่ นี่ดอกหนึ่งครับ โผล่ขึ้นมา อุ้ย ยังอ่อนๆ อยู่ครับ สองดอก สามดอก สี่ดอกครับ ยังอ่อนๆ เลย ห้าดอกครับ ยังอ่อนๆ หกดอกครับ เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก 10 ดอก ว้าย 10 ดอกพอดีครับ แต่ว่าพวกนี้ยังเป็นฝ้ายอ่อนอยู่ครับ ยังเป็นเม็ดอ่อนๆ อยู่ ฝังดินไว้ เผื่อเพิ่นเกิดครับ สวยงามอีกแล้วครับ อ่อนๆ เลย เอาเห็ดลงไปล้างก่อนครับพี่น้อง ครับ อุ้ย สวยงามครับ สวยงาม พู้นล่ะ ว้าย เป็นตาสะออนครับ เป็นตาออนซอน เห็ดเผาะดอกงามๆ เลยครับ อ่อนๆ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง พู้นล่ะ สวยงามครับ ครับผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่ เอื้อยอ้ายชายหญิงลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ เห็ดก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนอยู่ครับ พู้นล่ะ เห็ดเผาะครับ ครับผม สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขคู่สุขคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้อง ฝากบ่าวไก่ผู้แหล่ๆ ดำๆ นำเด้อครับพี่น้องผม อย่าทันฟ้าวถิ่มฟ้าวป๋าบ่าวไก่เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเนาะครับเนาะ บัดหาบ่าวไก่ได้คลิปใหม่ๆ พี่น้องก็จั่งได้รับชม เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม